สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หม่อมมีเรื่องร้อนๆที่น่าสนใจและซับซ้อนมากๆมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ หม่อมได้ไปอ่านข่าวและรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นมุมมองที่ลึกซึ้งถึงปัญหาที่สหราชอาณาจักรกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้เลยค่ะ ประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของผู้ลี้ภัยกับรัฐบาลอังกฤษค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์ของผู้ลี้ภัยที่เดินทางเข้ามาในสหราชอาณาจักรตอนนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่และซับซ้อนมากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนที่เดินทางมาอย่างไม่ถูกกฎหมายหรือมาทางเรือ ซึ่งเป็นความท้าทายที่รัฐบาลต้องเจออย่างหนักหน่วงเลยค่ะ ตอนนี้รัฐบาลอังกฤษโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย Home Office กำลังพยายามอย่างหนักที่จะบริหารจัดการปัญหานี้ให้ดีที่สุดเลยนะคะ ล่าสุดเขาเพิ่งประกาศแนวทางใหม่ซึ่งเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันมากค่ะ แนวทางใหม่นี้คือจะแจ้งให้ผู้ขอลี้ภัยที่พักตามโรงแรมต่างๆ ย้ายไปยังที่พักที่เหมาะสมกว่าที่รัฐบาลจัดเตรียมไว้ให้ และที่สำคัญคือถ้าใครไม่ยอมย้ายโดยไม่มีเหตุผลที่ถูกต้อง ก็อาจต้องเสี่ยงที่จะสูญเสียที่อยู่อาศัยและการสนับสนุนจากรัฐบาลไปเลยค่ะ ฟังดูอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเข้มงวดขนาดนี้ ทางรัฐบาลให้เหตุผลว่านี่เป็นวิธีที่มั่นคงและยุติธรรม เพื่อจัดการกับปัญหาไม่ปฏิบัติตามของผู้ลี้ภัย และที่สำคัญคือผู้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลที่ต้องเสียไปกับโรงแรมราคาแพง ซึ่งเป็นเงินภาษีของพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะที่ต้องจ่าย ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆง่ายๆเลยก็คือหากผู้ขอลี้ภัยไม่ปฏิบัติหรือไม่ยอมย้ายออกจากโรงแรมไปยังที่พักรัฐบาลจัดให้ พวกเขามีความเสี่ยงสูงมากที่จะกลายเป็นคนไร้บ้านหรือว่า homeless นั่นแหละค่ะ เพราะรัฐบาลจะหยุดการสนับสนุนด้านที่พักให้ทันที ต้องยอมรับเลยว่าระบบผู้ขอลี้ภัยในสหราชอาณาจักรตอนนี้กำลังอยู่ภายใต้ความกดดันสูงมากจริงๆ ทั้งจำนวนคนที่หลั่งไหลเข้ามา ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแล และเรื่องความแออัดต่างๆ รัฐบาลจึงต้องเร่งหาทางออก พยายามที่จะฟื้นฟูความสงบเรียบร้อย ทำให้ระบบกลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้ง โดยเน้นไปที่ความยุติธรรมและความคุ้มค่าทางการเงิน เพื่อปกป้องเงินภาษีของประชาชนอย่างเราๆด้วยค่ะการปฏิรูปเพื่อความยุติธรรมและประหยัดงบประมาณ รัฐบาลระบุว่านี่คือการปราบปรามผู้ที่ละเมิดระบบ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างยุติธรรมและประหยัดเงินภาษีของพวกเรานั่นเอง แน่นอนว่าการปฏิรูปเหล่านี้ย่อมมีการปรับเปลี่ยนที่สำคัญ ทาง Home Office ยืนยันว่ามีระบบที่แข็งแกร่ง พอที่จะติดตามข้อมูลของผู้ลี้ภัยที่อาจถูกทิ้งให้ไร้ที่อยู่อาศัยได้ค่ะ คือเขาไม่ได้ทอดทิ้งนะคะ พวกเขายืนยันว่าจะมีขั้นตอนที่ชัดเจนหลายขั้น ก่อนที่จะถึงขั้นสุดท้ายที่จะต้องถอดถอนที่พัก ซึ่งเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆ ตามที่ข่าวได้ระบุไว้ค่ะ มองว่าเรื่องนี้ก็เหมือนเหรียญสองด้านนะคะเพื่อนๆ คือเข้าใจเลยว่าผู้ขอลี้ภัยก็ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขามาจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลต้องบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และรักษากฎระเบียบของประเทศด้วย ถือเป็นความท้าทายที่ใหญ่มากจริงๆค่ะ สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะ ฮ่านี่แหละค่ะเพื่อนๆ เรื่องราววันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ปัญหาของผู้ลี้ภัยนั้นซับซ้อนจริงๆเนาะ ทั้งในแง่ของมนุษยธรรม แล้วก็แง่ของการบริหารจัดการประเทศด้วย เราในฐานะประชาชนก็ได้แต่รับรู้และพยายามทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายแหละค่ะ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าข่าวสารแบบนี้มีประโยชน์ ได้มุมมองใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของหม่อมไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ที่เอามาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ เจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ